เมื่อลมม้วนตัวลงปะทะหาด ละอองทรายก็ปลิวไสวเป็นกลุ่มขึ้นฟุ้งตลบไปหมด ฝูงนกบินว่อน ปีกมันทาบทับท้องฟ้าสีครามโปร่ง ชายหาดแถบนั้นว่างและเงียบสงัด มีแต่เสียงคลื่นลมที่ดังคลางไม่ขาดระยะ คนกลุ่มหนึ่งได้มาชุมนุมกันณที่นั้น ทุกคนมีอาวุธประจำตัวตั้งแต่ปืนเล็กยาว ปืนสั้นกระทั่งสเตนและคาบาย เขาเหล่านั้นไม่ใช่ตำรวจ แต่เป็นโจร ที่นั่นไม่ใช่ชุมโจร แต่เป็นจุดนัดพบ เพื่อการเจรจาให้แตกหักระหว่างโจรต่อโจร โดยมีลม ท้องทะเลอันไพศาล หาดอันเงียบกริบ และขุนเขามหึมา300ยอดเป็นพยานว่าการตัดสินใจของใครจะแน่วแน่ ระหว่างทางสองแพร่งกลับใจหรือจะเป็นโจรต่อไป ยอดคน ตำนานอมตะนิยายไทยลูกทุ่ง ผลงานจากปลายปากกาของ อรวรรณ เหล้ามีจำนวนมาก ผู้หญิง 3-4 คนสวยอย่างชาวชนบท ได้ยืนคุมเชิงขวดและให้เหล้าตลอดจนกระทั่งกับแก้มโดยไม่ยอมให้ใครมาแตะต้อง ตราบใดที่การตัดสินใจของแต่ละคนยังไม่เด็ดขาดลงไปว่าจะเอาทางไหน กระนั้นยังมีคนหนึ่งที่พวกผู้หญิงมักส่งแก้วเหล้าให้ตลอดเวลาที่เขาหันมามอง พลางสั่นแก้วอันว่างเปล่า ภายหลังที่เขาได้ดื่มมันเข้าไปแล้วหลายต่อหลายแก้ว เขาเป็นคนกระทัดรัด แม้จะมีส่วนสูงกว่าความกระทัดรัดสักเล็กน้อยไหล่ทั้งสองผายและลาดอย่างสมส่วน เขาหน้าเหี้ยมเกรียม ทั้งยังได้ผสมความอบอ้าวและฤทธิ์ร้ายของเหล้าเถื่อน กล่าวกันในหมู่โจรว่าประกายในดวงตาคู่นั้นของเขามีคุณสมบัติพิเศษเฉียบขาด จริงจัง สมกับเป็นคนใจกระด้าง วันนั้นตั้งแต่เหล่าโจรได้มาพบกัน เขาเป็นคนคนเดียวที่พูดมากกว่าใคร และเขาก็ได้พูดอีกครั้งหนึ่ง เมื่อขณะยืนเอาหลังพิงต้นมะพร้าว เสียงที่เขาพูดนั้นหนักแน่น แจ่มใสและจับใจ ความเห็นของฉันมีอย่างนี้ เท่าที่ฟังดูแล้ว พวกเราส่วนมากที่ยังถูกยึดเหนี่ยวไว้ ไม่ยอมให้ตัดสินใจอะไรง่ายๆ ก็คือความรักพวกพ้องเป็นประการสำคัญ นับว่าถ้อยคำนั้นเป็นที่ถูกใจของทุกคนที่ต่างยิ้มขึ้นพร้อมกัน หัวหน้าใหญ่คุณโจรท้วมขุนสารยิ้ม พร้อมยกมือขึ้นลูบคางอันเกลื่อนไปด้วยเคราหยาบกระด้าง ใบหน้าของขุนโจรท้วมในยามนี้เปล่งปลั่งเต็มไปด้วยการตัดสินใจและสำนึกผิดชอบอย่างคนดีๆเรานี่เอง แต่เราก็ต้องคิด ชายหนุ่มกล่าวต่อ คนที่คิดจะเป็นคนที่นี่300ยอดและอื่นๆในย่านเดียวกัน พ่อของเรา แม่ พี่น้อง ตลอดจนสมบัติเล็กๆน้อยๆแต่ทว่าก็เป็นของเราอยู่นั่นเอง เราจะทำกับมันอย่างไรกัน กว่าจะพบลูกพบเมียทีเลือดตาแทบกระเด็น ดีไม่ดีโดนปืนตำรวจเป็นศพไป ดีไม่ดีถูกคว้าเอาตัวไป เพราะฉะนั้นการที่พวกหัวหน้าจะสละตัวเข้าสู้คดี เราก็ยังมีความหวังอยู่บ้างหากโจทก์ไม่เอาเรื่อง หรือหาตัวโจทก์ไม่ได้ เมื่อไม่มีข้อหาไม่มีตัวผู้ต้องหา ผิดไม่ผิดเราไม่ต้องพูดกัน เพราะกฎหมายจะลงโทษผู้ผิดได้ก็เมื่อมีหลักฐานมั่นคง จริงภูมิพูดถูกทุกอย่าง ไม่มีข้อหาจะมาจับเข้าตารางได้ยังไงวะ เสียงใครคนหนึ่งเอ่ยขึ้น แล้วอีกหลายคนก็พากันรับร้อง พวกที่แน่ใจว่าไม่เป็นไรก็กลับบ้านพยายามติดต่อกับผู้ที่เราคิดว่าเป็นโจทย์พยายามปรับความเข้าใจกับเขาให้เขาเห็นใจว่าไหนๆมันก็ผิดกันมาแล้วขออภัยเสียเถิดอย่าจองล้างกันเลยมันจะกลายเป็นเรื่องผานกันภายหลังพวกชาวบ้านจะรู้สึกอย่างไรเขาต้องนึกถึงสองประการดีและร้ายแรกทีเดียวสมขอเล่าอาหน่อย สาวสมที่ถูกฉุดมาจากประจวบท้ายสุดกับพิสมัยโจรผู้ผัวรินเหล้าไปประคองส่งให้คนชัดลูกพี่ของสามีแล้วภูมิก็กล่าวต่อไปด้วยเสียงกังวานเนิบนาบแต่ทว่าจับใจ พวกชาวบ้านต้องคิดประการแรกทีเดียว นอนตาหลับไม่มีโจรไม่มีผู้ร้ายประการหลังอยากเอาคนเข้าตารางด้วยความแค้นแต่เขาก็ต้องคิดว่าแค้นของเขามันก็อาจทำให้เขานอนตาไม่หลับพวกพ้องเราที่ตำรวจไม่มีหลักฐานเล่นงานอาจล่อเขาเอาเมื่อไหร่ก็ได้เพราะฉะนั้นเขาสรุป เพื่อสวัสดิภาพของคนที่เกิดที่นี่และควรจะตายที่นี่ควรเข้าหาตำรวจส่วนพวกเราที่อยู่ห่างออกไปหัวหินชะอำก็มีลงไปถึงทับกฤชชุมพรโน่นควรหาทางแยกย้ายกันไปไอ้เรื่องสู้กับเจ้าหน้าที่นั้นมันสู้กันได้วันยังค่ำแต่นับวันเราจะร่อยหรอลงไปล้มหายตายจากไปยูกยาอาวุธลดน้อยถอยลงพวกเราตายแล้วไม่มีตัวแทนแต่ตำรวจมีตัวแทนนับไม่ถ้วนจาก10เป็นร้อยจากร้อยเป็นพันจากพันเป็นหมื่นคิดดูให้ดีพี่ท้วมตัวเฮียเราเขาก็ตัดสินใจเข้าหาข้าหลวงแน่แล้วเขาหวังเหมือนกันเมื่อไม่มีโจทย์ก็อาจหลุดไม่เช่นนั้นอาจติดสักปี2ปีหรือ5ปีสำหรับคนที่มีความรู้สึกผิดชอบอย่างพี่ชายใหญ่ของเราเขาไม่สู้สะดุ้งสะเทือนอะไร พี่เกิดว่าไง เสือคนหนึ่งร้องขึ้น ข้าไม่เข้าหาเว้ยเพราะข้าไม่ใช่คนที่นี่ข้าเป็นคนสุราษฎร์โน่นแต่ข้าก็เห็นอย่างภูมิเขานะอะไรไม่ร้ายเท่าตำรวจมีตัวตายตัวแทนไอ้เรามันมีแต่โจรหน้าใหม่โดนเข้า2-3เปรี้ยงก็วิ่งป่าแตกไปแล้วแต่อะไรมันยังไม่เท่ากับยูกยาอาวุธกระสุนในคลังเราก็ร่อยหรอเต็มทนสู้นะมันสู้ได้เว้ยแต่แค่ไหนอย่างเขาว่านี่แหละคนที่นี่ควรทำอย่างเขาว่าเราเป็นเสือเราก็ท่องป่าจนดับไปถ้าเรายอมเข้าหาตำรวจเราอาจโดนตารางแต่มันก็มีหวังออกมาเห็นหน้าลูกเมียนี่ว่าแต่บอกไว้เลยข้านะไม่เข้าหาแน่เพราะข้าไม่ใช่คนที่นี่ ทุกคนนึกถึงเสือใหญ่ทั้งหลายที่ครองความเป็นเจ้าเป็นใหญ่นะ300ยอดที่วอดวายตายไปบ้างเข้าหาเจ้าหน้าที่บ้างทั้งที่คนเหล่านั้นดูเหมือนจะเป็นเจ้าเป็นใหญ่เสียยิ่งกว่าเขาแต่โจรก๊กนี้เพิ่งเริ่มอาละวาดได้เพียงไม่กี่เดือนในที่สุดบุคคลชั้นโจรเหล่านั้นก็แบ่งออกเป็นสองฝ่ายแต่ตัดสินใจอย่างเดียวกัน ฝ่ายหนึ่งเป็นคนพื้นเพแถบนั้นเดินขบวนเข้าหาเจ้าหน้าที่เฉพาะพวกที่แน่ใจว่าไม่มีใครทำอะไรตัวได้ก็ลอยชายกลับคืนสู่บ้านส่วนพวกที่ไม่มีภูมิลำเนาในท้องที่จังหวัดประจวบก็จะลองกลับบ้านหรือแยกย้ายกันพวกนี้สัญญาว่าในระหว่างที่พวกพ้องเข้าหาเจ้าหน้าที่ตำรวจนั้นตัวเขาจะไม่ก่อการร้ายอย่างใดอีกต่อไปเพราะจะทำให้คนเหล่านั้นพลอยลำบากไปด้วย ตอนนี้เองที่การเลี้ยงเหล้ายาปลาปิ้งจึงเริ่มต้นกันอย่างขนาดใหญ่ต่างคนต่างสั่งเสียอะไรที่ร่วมเป็นร่วมตายร่วมทุกข์ยากลำบากมาด้วยกันต้องมาแยกย้ายกันยังหวังอะไรแน่ไม่ได้ว่าวันหน้าจะได้พบปะกันอีกหรือไม่ ภูมิเข้าไปหาท้วมที่นอนเอกเขนกท้วมยิ้มกับเขาแล้วถามแกเล่าภูมิแกจะทำอย่างไรกับตัวแก ฉันไม่ใช่คนที่นี่ท้วมเสียงเขาเลื่อนลอยจับอยู่ที่ประกายแดดที่เต้นอยู่ในท้องทะเล ฉันเป็นคนมาจากที่อื่นแม้จะได้ร่วมมือบ้างแต่ก็น้อยครั้งเหลือเกินพวกเจ้าหน้าที่คงไม่รู้จักฉันอีกประการหนึ่งฉันคิดว่าฉันมีทางไปเหมือนกันภูมิแกเป็นคนมีความรู้ฉลาดยิ่งกว่าตำรวจบางคนอีกความคิดอ่านของแกการตามไม่ทันเลยจนนิดเดียวนั่นแหละขณะที่การโดนปืนจนโชคไม่ได้แกลากไปแล้วกันก็ไม่อยากเชื่อว่าแกเป็นอย่างอื่นนอกจากตำรวจฉันเคยเป็นตำรวจมาเหมือนกันแต่มันก็มีหลายเรื่องที่ทำให้ฉันกระเด็นออกมาเป็นคนเดินป่าเป็นนายพรานเป็นสารพัดอย่างกระทั่งเป็นโจรมาร่วมมือกับแกนี่ไง เกษรารู้สึกอย่างไรท้วมหมายความถึงลูกสาวกำนันเก่าซึ่งแท้จริงเป็นสายสำคัญของเขาในยุคที่เขากำลังกระเดื่องนามในทางมิจฉาชีพ เราได้พูดกันแล้วพูดกันแทบทุกคราวที่พบกันเขาอาจรักฉันแต่อย่าหวังอะไรในตัวฉันเกษรารู้ว่าฉันคือโจรอาจตายอาจหายสาบสูญอาจเข้าคุกเข้าตาราง เด็กคนนั้นท้วมพลอยตาลอยไปด้วยฉลาดน่ารักเด็ดเดี่ยวหากพ่อมันกับฉันไม่รักกันมันเสร็จฉันเสียนานแล้วแต่มันไม่รักเราไม่ใช่หรอวะภูมิพูดพลางหัวเราะพลางท้วมพลอยหัวเราะไปด้วย <laughs> ก็มันไม่รักนะสิถ้ามันรักที่ไหนเราจะถึงแกเราบอกตรงๆฉันสงสารมันฉันรู้มันรักแกยิ่งกว่ารักพ่อรักแม่มันด้วยซ้ำมั้งฉันไม่ชอบพ่อตาไม่ชอบกำนันอุ่นอุ่นเป็นคนคดในข้องอในกระดูกเว้นเสียแต่ฉันคนเดียวแล้วเล่นกับมันยากเล่นกับกำนันอุ่นมันต้องถึงขนาดหมกดินหรือไม่ก็ล่องเรือโยนให้ไอ้หลามกินนู่นป่วยการถึงอย่างไรเขาก็เป็นพ่อเกษราหยิกเล็บก็เจ็บเนื้อนี่แหละฉันเห็นต้องจากเกษราไป ท้วมลุกขึ้นนั่งกอดเข่านางสมเอาเหล้ามาให้ขวดหนึ่งมีห่อหมกกับเนื้อเค็มเป็นแกล้ม ข้อพิสูจน์ที่ว่าไอเด็กคนนั้นมันรักแกจำได้ไหมตอนที่มันลากปืนออกไปยิงกับตำรวจมันวิ่งตัดหน้าแนวกระสุนเข้าหาแกเลยนะเว้ยเสี่ยงอย่างบ้าบินภูมิพึมพำนั่นแหละมันรักของผู้หญิงล่ะลงว่ามันรักแล้วก็นกเป็นนกไม้เป็นไม้มันเห็นไปด้วยแต่ลงมันไม่รักหักหลังเสด็จญาติเหมือนกัน ตะวันชิงพลบแล้วภูมิศรีหราชมาถึงบ้านพักเขายังอิดโรยจากการเดินทางเกือบ5 ชั่วโมงก่อนจะถึงบ้านพักเขาขณะเมื่อขุนโจรท้วมยังครองศักดิ์ขุนโจรยังเต็มภาคภูมิและก็เพราะว่าเป็นเจ้าของบ้านซึ่งถูกถอดออกจากตำแหน่งกำนันเพราะฝักใฝ่ในการทุจริตและเป็นผู้ตกอยู่ภายใต้อิทธิพลของขุนโจร ภูมิผู้กู้ชีวิตท้วมไว้ได้จากการยิงต่อสู้ตำรวจนอนหายใจขมแมวขมแมวรอกุญแจมือหรือไม่ก็จะตายจึงเป็นเขยของกำนันอุ่นได้อย่างพ่อตาไม่มีทางขัดขวางแต่นั้นย่อมหมายถึงการยินยอมพร้อมใจอย่างไม่มีเงื่อนไขของเกษราด้วยและเกษราก็ไม่เคยพบชายใดที่ถูกใจเหมือนผัวหล่อนคนนี้เลย อดีตกำนันสันดานโจรนั่งดวดเหล้าอยู่บนแคร่ที่พ้นใต้ถุนมาเล็กน้อยเหลือบมองดูลูกเขยยังไม่สบใจเหมือนดังได้เคยมองมาแล้วครั้งหนึ่งกระนั้นแกก็ยังคล้ำเขาไม่แตกต่างจากคล้ำท้วมเพราะแกย่อมรู้ดีว่าเห็นเจ้าลูกเขยนอกจากมือไวยังแม่นปืนสั้นยังกับจับวางอีกด้วย ว่าไงเขาตกลงใจหรือยังแกถามเอาเหล้าเสียหน่อยสิ ภูมิเกือบจะเลยไปยังเรือนหลังเล็กอันเป็นที่อาศัยของเขากับเมียแต่แล้วก็เปลี่ยนความตั้งใจหันมารินเหล้าเข้าปากกรอบหนึ่ง จะมีทางอะไรที่ดีกว่านั้นใครก็รู้มีเสืออะไรที่ยิ่งใหญ่ความเป็นเจ้าพ่อ300ยอดอยู่ได้นานรายไหนก็รายนั้นจบข้อหาตำรวจเปล่าข้าหลวงแล้วแกฉันเหรอยังไม่แน่แล้วจะอยู่กันยังไงกำนันอุ่นพูดหางเสียงไม่ดี ไม่ทำงานแบบนั้นแล้วจะเอาอะไรกินเข้าไปวันหน้าเผื่ออีเกตท้องขึ้นมา เขามองหน้ากำนันอุ่นอย่างจงชังความจริงเขาเคยนึกอยู่เสมอว่าถ้าเกศลาไม่เป็นคนดีเสียหน่อยเท่านั้นก่อนทิ้งถิ่นนี้คงได้ยิงกำนันอุ่นหกเขมรไปเสียนานแล้ว ฉันจะไปจากที่นี่งั้นเหรอท่าทางกำนันอุ่นกระปี้กระเป๋าขึ้นมาทันทีแล้วก็เปลี่ยนเสียง จะเอามันไปด้วยเหรอมันยังเด็กนักแล้วก็ลูกฉันคนเดียวด้วยนาเอ้ยไร่มันเอ้ยวัวควายเอ้ยใครจะดูแลเปล่าฉันจะไปคนเดียวลูกผู้ชายมันต้องอย่างนั้นเขาเลยเล่าใส่แก้วแล้วกรอกอีกรวดเดียวตามเคยดวงตาแดงก่ำของเขาจ้องหน้าแกอย่างประสงค์ร้ายเขาอยากพูดออกมาว่าการที่ลูกสาวแกเสียผัวไปคนหนึ่งนั้นดูแกช่างไม่แยแสเสียเลยแต่เมื่อคิดว่าป่วยการจะพูดกับพ่อตาซึ่งลังแต่จะก่ออารมณ์ร้ายเขาก็ลุกขึ้นยืนแล้วเดินตรงไปยังเรือนหลังเล็กซึ่งปลูกใหม่ไม่นานมานี้เอง หลายคนในเขตบ้านเดียวกับกำนันอุ่นไม่อาจเข้าใจความรู้สึกของเสือร้ายหน้าใหม่คนนี้ว่าในขณะนั้นห้วงความนึกคิดของเขาเป็นอย่างไรเขายืนนิ่งตากวาดมองสรรพสิ่งต่างๆรอบตัวกระท่อมของเขาตลอดจนกระทั่งได้ยินเสียงเรียกเจ้าเจ้ยอย่างดีใจแล้วร่างของเกศลาก็ปลิวมาตามทางเล็กนั้นจนฝุ่นฟุ้งเขายิ้มกับหล่อนเมื่อหล่อนถลาเข้ามาหาเขาแล้วโอบไว้เหมือนหล่อนเป็นทารกพลางตบหัวหล่อนเล่น ฉันนึกแล้วเชียวยังไงพี่ต้องกลับวันนี้ ให้มันได้อย่างนี้สินะนึกอะไรต้องเป็นอย่างนั้นไปผัดเครื่องแต่งตัวไปอาบน้ำกันดีกว่าเกตขึ้นข้างบนก่อนสิพี่ธนาเกตมีของดีเหมือนกันนะพี่นะ เขาปล่อยตัวตามแรงฉุดของเกศลาขึ้นไปข้างบนหล่อนวิ่งไปหยิบแม่โขงมาส่งให้เขาขวดหนึ่งแม่โขงเชียวเหรอเขาร้องเพื่อให้หล่อนเกิดความปลื้มใจว่าเขามีความยินดีที่จะได้จากมือหล่อนทิดคุ้มเขาไปประจวบหลายวันแล้วฉันฝากเขาซื้อ3 ขวดเขามาถึงเมื่อบ่ายนี้เองพี่ชอบเครื่องในวัวต้มไม่ใช่เหรอไม่ว่าอะไรเกตทำพี่ชอบทั้งนั้นแหละอีหนูเอ้ย หล่อนทำเสียงในจมูกนั่นก็ทำไว้ด้วยนะเนื้อกวางเค็มเกตย่างไว้อีก เขาล้ออะไรอีกจะได้ฮืออีก ก็นี่ไงเล่าว่าแล้วก็เอียงแก้มขวาให้ นี่ของสดแต่ยังไม่คาวหล่อนว่ายังก่อนต้องจูบตรงหัวใจก่อนสิจูบที่เสื้อก็ไม่เอาต้องเนื้อล้วนๆเฮ้ยอะไรกันนะพี่อาบน้ำปะแป้งเสียก่อนค่อยจูบไม่ได้เหรอไม่ได้ เอาก็เอา ทั้งสองผละจากเล้าโลมกันก็ออกไปอาบน้ำเมื่อกลับมาถึงเกษราก็จุดตะเกียงลานเพื่อแต่งตัวให้เสร็จก่อนผัวแล้วลงบันไดไปเตรียมยกถาดทองเหลืองซึ่งมีข้าวปลาอาหารที่ทำไว้ด้วยมือตัวเอง กำนันพ่อของหล่อนโผล่เข้ามาในครัวแล้วบอกว่ายกของไปให้มันแล้วเองออกมาหาพ่อก็เดี๋ยวเกต สีหน้าเกษราไม่ดีหล่อนรู้ว่าพ่อกับผัวไม่ค่อยกินเกลียวกันเท่าใดนัก หล่อนจัดการให้ภูมิเรียบร้อยก็ออกจากห้องพักใหญ่ก็กลับเข้ามาด้วยสีหน้าไม่สู้ดีนักภูมิรู้ตัวดีว่าพ่อกับลูกคงมีการโต้เถียงอะไรกันมาบ้างแล้วเกษราของเขาพยายามทำสีหน้าให้แช่มชื่นแต่ก็ซ่อนความเศร้าหมองไว้ได้ไม่นาน พี่ยังไม่หิวเหรอทีแรกทั้งหิวทั้งมึนแต่อาบน้ำแล้วก็ยังชั่วนิดพี่รอเกตอยู่นี่ไงอุ่นแกงเผ็ดหน่อยไหมพี่มันจะเย็นเสียหมดโอ้ยต้องให้มันดียังไงนักเทียวข้าวบูดกับเกลือยังเคยมาแล้วนั่นมันคนละอย่างนะพี่ถึงเวลาอย่างนั้นทำยังไงก็ได้แต่นี่จะเอาอะไรก็ได้สารพัดอย่างต้องการอะไรจะเอาอะไรบอกเกตเถอะทำได้ทำให้ทั้งนั้นด้วยความเต็มใจสารพัดอย่างแหละพี่เขาวางมือบนไหล่ของเกษราผิวพรรณในร่มผ้าของหล่อนที่แดดลามปามเข้าไปไม่ถึงนั้นดูผุดผ่องเนื้อแน่นอวบทรวงอกเป็นพุ่มพวงโยนตาโยนใจผืนอกเต็มสมบูรณ์เกษราเพิ่งอายุ17ปีนี้นี่เองและหล่อนก็รักเขาอย่างจริงจังเสียด้วยหล่อนเป็นผู้หญิงชนิดเสือเหมือนพ่อจริงจังเลือดร้อนไม่เคยเปิดท่าทีให้ใครในเรื่องชู้สาวแม้จะชอบร้องลิเกหรือเพลงสากลในบางคราวก็ตามแต่กำนันอุ่นไม่เหมือนพ่อของคนทั้งหลายที่รักลูกความจริงแกก็รักแต่แตกต่างกว่าคนอื่นมากความมั่งคั่งของกำนันอุ่นเป็นที่รู้กันว่าประเดี๋ยวแกเข้าข้างฝ่ายเสือประเดี๋ยวแกเข้าข้างพวกตำรวจถ้าเสือก๊กไหนพึ่งพาอาศัยแกทำประโยชน์ให้แกเต็มที่กำนันอุ่นก็เป็นของฝ่ายนั้นตัวเป็นเกลียวแต่เมื่อเห็นท่าจะเสียเชิงตำรวจทันทีกำนันอุ่นจะเปลี่ยนโครงการและความคิดเห็นของแก หลายต่อหลายก๊กของไอ้เสือไม่ว่าใหญ่น้อยกำนันอุ่นหักหลังมาแล้วทั้งนั้นแต่กำนันไม่กล้าหักหลังเสือท้วมไม่มีใครกล้าแตะต้องเพราะท้วมเป็นคนจริงจังสมัครพรรคพวกมากลงได้ลั่นปากว่าเขาจะสังหารใครเข้าแล้วไม่มีวันที่ใครจะลอดมือเขาไปได้อย่าว่าแต่ลั่นปากว่าจะสังหารเพียงแต่เสือท้วมปรารภว่าไอ้คนจำพวกนั้นไม่น่าเป็นผู้เป็นคนอยู่ต่อไปในโลกนี้เท่านั้นเองมือรองของเขาจะสั่งต่อไปอีก 2-3 วันเป็นอย่างช้าหมอนั่นจะเป็นศพส่งเข้าวัดกำนันอุ่นไม่กล้าที่ไม่กล้าเพราะท้วมเป็นคนพื้นนั้นรู้จักนิสัยสันดานกำนันอุ่นดีว่าเป็นคนอย่างไรท้วมเคยคำรามไว้เสมอว่า ถ้าอัวตายเพราะมือลือกำนันก็อย่าคิดว่าแกจะอยู่ได้อ๋อคนอย่างอัวไม่คิดล้างลือคนเดียวหรอกพอจะล้างโคตรเลยทีเดียว เพราะกำนันอุ่นเกรงขามเสือท้วมดังนี้เขาจึงต้องเสียลูกสาวคนเดียวของเขาให้แก่ภูมิศรีหราชที่กลายเป็นยอดคนของเสือท้วมนับตั้งแต่เขาซัดเซพเนจรมาแต่ใต้ขึ้นเหนือไม่มีใครรู้ว่าเขามาจากไหนและเขาเป็นใคร 2 หรือ 3 ครั้งที่ขุนโจรท้วมเพียรจะสังหารเขาด้วยความสงสัยอย่างเต็มที่ว่าเขาเป็นสายเขาซอกซอนหลบมือสมุนของขุนโจรท้วมไปได้อย่างหวุดหวิดทั้งที่ปืนในมือเขาทั้งสองกระบอกจะลั่นเมื่อไหร่ก็ยังได้ชีวิตมนุษย์เมื่อนั้นกระทั่งเมื่อครั้งสุดท้ายจับพลัดจับผลูเขาถูกพาเข้าไปในเหตุการณ์อันน่ากลัวคือขณะที่ตำรวจเข้าล้อมจับเสือท้วมอย่างชนิดไปไม่รอดขุนโจรท้วมสู้กระทั่งมองไม่เห็นทางรอดทั้งตัวเองก็เชื่อว่าตายเพราะมือตำรวจตอนนี้เองที่เขาเข้าไปยิงสกัดตำรวจไว้แล้วลากท้วมออกจากที่นั่นท้วมคิดจะสู้ตายแต่เขาถูกเอาไปฟูมฟักกระทั่งรอดตายซึ่งท้วมถือว่าเป็นการเกิดใหม่เอาเลยทีเดียว เขาจึงเป็นคนที่ยิ่งใหญ่เอาจริงๆสำหรับเสือท้วมเพราะว่าขุนโจรผู้นั้นรู้จักค่าของชีวิตรู้จักค่าของความกตัญญูเขารู้ว่าชีวิตเขาที่ยั่งยืนต่อมาได้คือน้ำมือและน้ำใจของภูมิศรีหราชเขาไม่เคยใช้ปืนและมือของเขาสังหารใครให้ดับไปเลยก็จริงแต่เขาทำให้ขุนโจรทั้งชุมเห็นความสามารถเขาราวกับปาฏิหาริย์ในการยิงปืนสั้นเขาทำให้ทุกคนต้องถอนใจยาวและใกล้อย่างยิ่งจะได้มีฝีมืออย่างเขาเพียงเท่านั้นก็ถมเถไปแล้วเพราะส่วนของคนอันเป็นจุดอับหรือจุดล้มนั้นตั้งแต่ท้องถึงดวงหน้าเป็นเป้าใหญ่ยิ่งกว่าเปลวเทียนและขั้วมะพร้าวตั้งแต่ท้องและหน้าอกคนเราย่อมเป็นจุดดับทั้งสิ้นหากว่าโดนขนาด 6.35 หรือ 11 มม. หรือ 9 มม. เข้าไม่ว่าที่ไหนหากไม่ดับไปก็ต้องหยุดหรือล้มลงทันทีข้อนี้พ่อตาเขาจึงมีความกล้ำเกรงเอาการอยู่ กระนั้นภูมิศรีหราชก็รู้ดีว่าเมื่อสิ้นขุนโจรท้วมขุนสารเสียคนหนึ่งแล้วตัวเขาเองแม้ว่าจะเป็นมือปืนก็ไม่มีประโยชน์อะไรเพราะเขาไม่ใช่คนถิ่นนี้อีกประการหนึ่งพวกหัวเห็ดบ้าบิ่นที่เป็นสมุนโจรแต่ละคนก็พากันกลับเข้าหาตำรวจอันเป็นผลงานอันยิ่งใหญ่แก่ตัวเขาเหล่านั้นเองเขาก็เหมือนเสือสิ้นเขี้ยวเล็บแต่ว่ากำนันอุ่นได้หักหลังใครเข้าแล้วศัตรูของกำนันอุ่นเสียชีวิตลงไปกำนันอุ่นจะต้องได้ผลประโยชน์ในการเสียชีวิตของคนเหล่านั้นทันที ถ้าเขาตายด้วยมือกำนันอุ่นศพของเขาจะถูกกำนันอุ่นและพวกประกาศทันทีว่าเขาคือหนึ่งในขุนโจรท้วมที่ไม่คิดกลับใจในฐานะกำนันเขาจึงถูกสังหารและได้ชื่อว่าเป็นพลเมืองดี อันที่จริงก็ไม่ยากเย็นอะไรที่เขาจะจัดการสังหารกำนันอุ่นเสียเลยเมื่อไหร่ก็ได้ถ้าลูกสาวกำนันอุ่นไม่เกิดพัวพันกับเขาไม่แสดงว่ารักเขาอย่างเมียที่ดีที่รักผัวคำน้อยไม่เคยกล่าวให้สะเทือนใจมีแต่ความหวานความจงรักภักดีความเชื่อถือและยินยอมทั้งเป็นเจ้าของความสุขของเขากระทั่งเขาไม่อยากพาจากหล่อนไป ถ้าลูกสาวไม่ดีขนาดปานชนีแล้วกำนันอุ่นไม่มีชีวิตต่อไปอย่างไร้ปัญหา พี่ภูมิพี่ เสียงแผ่วเบาดังลอดจากใต้ถุนใครเสียงเกศลาแหลมขยับตะเกียงแต่เสียงนั้นทำให้ภูมิเกิดความเข้าใจอะไรอย่างหนึ่งเขาจับมือเกศลาไว้เงียบไปนั่งที่นั่นอย่าเอะอะเรื่องของพี่ แล้วเขาก็ถลำลงไปทางห้องซึ่งจะทำเป็นครัวใคร ฉันคุ้มพี่เพิ่งมาจากประจวบไงเล่า อย่าลงมาดีกว่าพี่คืนนี้กำนันแกเอาพี่แน่แล้วที่เรือนเจ้าพลอยตอนนี้มีคนประชุมกันเกือบ20กำนันเขาเป็นคนเรียกเองเขาว่าคนอื่นเข้าหาตำรวจหมดพี่ไม่เข้าหากจับตายล่อไปให้ตำรวจจะดีมากเขาอาจได้เป็นกำนันอีกก็ได้เขาจะลงมือเมื่อไหร่คืนนี้แหละระวังระวังอาหารการกินด้วยพี่เกตมันอาจไม่รู้แต่ฉันได้ยินหมดไอ้เยิ้มก็เข้าประชุมพี่มันเป็นคนมาบอกมันว่ามันเห็นใจและสงสารพี่ขอบใจเว้ยกลับไปเดี๋ยวนี้แหละเดี๋ยวแกจะพลอยเดือดร้อนไปกับฉันด้วยอีกคนหนึ่ง เขาหันตัวกลับแล้วเดินเข้ามาในห้องใครพี่เกษราถามหน้าซื่อๆใครคนหนึ่งเขาตอบห้วนๆเสียงเหมือนทิดคุ้มเสียงอาจเหมือนแต่ไม่ใช่แล้วทำไมพี่ทำหน้าตาเหี้ยมเกรียมอย่างนั้นเล่าเขามาบอกว่าอะไรบอกเรื่องที่ฉันควรรู้คนเดียวเท่านั้นโธ่พี่มันเรื่องดีเรื่องร้ายเล่าฉันเป็นเมียพี่ภูมินะเมียจริงๆไม่ใช่เมียอย่างอีพวกนั้นเขาหัวเราะในลำคอพลางชี้มือไปทางถาดกับข้าวเกตหากกับข้าวเหล่านั้นมียาพิษตัวเธอเนี่ยจะมองร่างกายฉันขณะชักดิ้นชักงอกลางสำรับกับข้าวด้วยความรู้สึกอย่างไร ยาพิษเกษราชี้ไปที่สำรับกับข้าวนี่แปลว่าใครคนหนึ่งเป็นคนบอกพี่ว่าฉันกำลังคิดวางยาให้พี่ตายด้วยมือเกตอย่างนั้นใช่ไหมเล่าไม่มีใครบอกพี่แต่ฉันเกิดรู้ขึ้นมาเองเกตจะว่าอย่างไรไอ้คนบอกพี่เป็นคนทรยศมันอยากให้เราแตกกัน กล้ามของเสือร้ายสีหราชนูนขึ้นมาอย่างน่ากลัวเขาเดินเข้าหาหล่อนและทันทีนั้นเขาตบหล่อนด้วยหลังมือสุดแรงร่างน้อยนั้นผวาไปตามแรงตบของเขาฟุบลงกับพื้นทันทีหล่อนร้องออกมาเบาๆได้ยินแต่เพียงเขาเท่านั้นแล้วหล่อนก็เงยหน้าขึ้นเขาเห็นเลือดสีแดงเข้มผ่านริมฝีปากของหล่อนออกมามันไหลซึมเป็นทางหน้าหล่อนขาวเผือดดวงตาที่ลุกวาวอย่างดวงตาเสือแม่ลูกอ่อนเป็นไปชั่วครู่หนึ่งในขณะที่ความเจ็บความตกใจกำลังเข้าครองความรู้สึกของหล่อนและมันก็เปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็วกลายเป็นความขมขื่นเสียใจเต็มไปด้วยความรักที่หล่อนมีต่อเขายังไม่มีวันจืดจาง เพียงแต่สงสัยทำไมพี่ถึงเอาแต่โมโหถึงปานนี้ถึงได้ตบฉันฉันเป็นเมียเพราะความสมัครใจของฉันพี่ไม่ได้ฉุดฉันมาเพื่อจะได้เข้าใจว่าฉันมีใจเจ็บต่อพี่อาฆาตมาตร้ายต่อพี่ฉันเป็นเมียพี่เพราะฉันรักพี่หากสิ่งเหล่านั้นเป็นยาพิษก็ไม่ควรที่พี่จะมาทุบตีหรือเตะฉันให้เจ็บเปล่าแล้วก็เคยตัวแก่พี่ในวันหน้าวันหลังอะไรผิดนิดผิดหน่อยต้องถึงมือถึงตีนจนเคยตัวหากว่าของเรานั้นมียาพิษพี่สงสัยอันไหนมียาพิษให้ฉันกินเลยฉันจะกินให้พี่ดูไม่ดีกว่าเหรอเมียทรยศมันทรยศด้วยอะไรให้มันตายด้วยไอ้นั่นถึงจะสะใจทำไมพี่มาตบฉัน หล่อนลุกขึ้นเดินเข้าไปที่หัวนอนกระชากปืนออกจากซองปืนของเขาแล้วเดินเข้ามาช้าๆดวงตากระด้างกล้าวด้วยความตั้งใจเด็ดเดี่ยวนี่มันนางเสือดาวชัดๆเขายืนนิ่งอย่างคนระมัดระวังทุกฝีก้าวท่าทางเขาไม่ผิดอะไรกับนักมวยที่พร้อมต้อนรับคู่ต่อสู้ที่จะจู่โจมเข้ามาทุกรูปแบบไม่ว่าไม้ไหนแต่นางเมียเขาไม่ได้ถือด้ามปืนให้เกิดความเข้าใจผิดแต่อย่างไรหล่อนถือปากกระบอกปืนแล้วยื่นส่งให้เขา ถ้าแน่ใจว่าเกตเป็นคนชั่วคนร้ายตัดสินฉันด้วยวิธีที่พี่เคยตัดสินใครต่อใครและช่วยตัวพี่เองมาแล้วอย่างนี้สิ หล่อนส่งด้ามปืนนั้นให้เขาแล้วย่อกายลงกราบที่เท้าภูมิศรีหราชเสียงหล่อนสั่นสะท้าน พี่ยิงฉันฉันอโหสิให้พี่ทุกอย่างขออย่างเดียวอย่าเข้าใจผิดเมียพี่เท่านั้น ภูมิสิงหราชยัดปืนกระบอกนั้นลงในพุงเขาแล้วทรุดตัวลงนั่งข้างๆหล่อนพร้อมเอามือเชยคางหล่อนขึ้นพร้อมใช้อุ้งมืออันกระด้างของเขาเช็ดเลือดที่ไหลอาบคาง เกษราชาตินี้พี่เห็นจะรักใครอื่นไม่ได้นอกจากเธอ หล่อนขยับตัวหน่อยหนึ่งแล้วฟุบหน้าลงบนตักเขาตอนนี้เองที่ความชอกช้ำความน้อยเนื้อต่ำใจทำให้หล่อนสะอื้นไห้ออกมาอย่างสิ้นสุดความอดกลั้นภูมิศรีราชได้ยินแต่เสียงหล่อนพร่ำพี่ไม่รู้หรอกเหรอว่าฉันรักพี่ฉันรักผัวของฉันรักนี้จะรักมั่นจนวันตาย เขาบีบต้นแขนหล่อนไว้แน่นและบางคราวก็กระชับแรงด้วยความรู้สึกเกษราเราอยู่ด้วยกันไม่ได้เราอยู่กันอย่างนี้ต่อไปไม่ได้เสร็จแล้วฉันเกือบจะเข้าใจว่าพี่หมายถึงอะไรแต่ฉันก็ไม่เข้าใจงั้นก็เข้าใจเสียฉันอยู่ที่นี่ไม่ได้ไม่ช้าใครต่อใครต้องวอดวายตายจากกันไปข้างหนึ่งหล่อนสะอื้นถ้าฉันไม่รักเกษราป่านนี้กำนันอุ่นตายเสียนานแล้วพ่อเกษราไม่เคยเข้าใจอะไรฉันจริงๆเขาคิดอย่างเดียวและเดี๋ยวนี้เขายิ่งคิดยิ่งหมายมั่นมากขึ้นเมื่อไหร่ท้วมไปจังหวัดเมื่อนั้นเขาต้องเอาฉันให้อยู่หมัดฉันจนใจจริงๆเพราะเขาเป็นพ่อของเกษราและเกษราก็เป็นเมียที่ดีหาใครเสมอเหมือนอีกไม่ได้แล้วสำหรับฉันถ้าอย่างนั้นเราไปด้วยกันเสียไม่ได้เหรอนานไปพ่ออาจคิดได้ ภูมิศรีราชอยากบอกเมียของเขาว่าคนอย่างพ่อหล่อนเรื่องคิดได้ในทางดีงามนั้นเป็นสิ่งที่เป็นไปไม่ได้เอาทีเดียวแต่จะเกิดประโยชน์อะไรขึ้นมาสักอย่างเดียวนอกเสียจากลังแต่จะทวีความชอกช้ำให้แก่เกษรามากขึ้นเท่านั้น เราไปด้วยกันได้เกศแต่ต้องไม่ใช่เดี๋ยวนี้ทำไมเสียงเกษรากระชากกระชั้นขึ้นมาทันทีทันควันทำไมฉันไม่ได้เป็นเมียพี่หรอกเหรออีพวกเหล่านั้นมันถูกฉุดมามันยังยอมไปตายกับผัวมันเกษราเอ๋ยตัวของเราเข้าใจอะไรง่ายๆหุนหันพลันแล่นไปเสียหมดทุกอย่างถูกล่ะเราไปด้วยกันสองคนไปกันได้ผัวกับเมียไปไหนไปกันได้แต่เราจะไปไหนเราจะเอาอะไรกินเข้าไปที่ดินจะทำกินสักกระแบะมือเราก็ไม่มีพี่ต้องวิตกอะไรข้อนั้นพี่ไม่รู้เหรอทองทั้งหมดที่ฉันมีร่วม25 บาทนะพี่เราตั้งตัวได้ถมไปเกตฉันน่ะรักใครต่อไปไม่ได้เสียแล้วเห็นต้องรักเราคนเดียวในโลกนี้แต่ฟังหน่อยเถอะประตักมันยังติดหลังฉันไปแม้ตำรวจไม่รู้จักฉันแม้ไม่มีหลักฐานจะทำอะไรฉันได้ในข้อไหนๆก็ตามแต่พ่อของเกตต้องเอาอะไรต่อมีอะไรมาโยนให้ฉันจนได้ยิ่งเกตไปกับฉันแกก็จะพยาบาทมากยิ่งขึ้นถ้าอย่างนั้นจะทำยังไงรักผัวไหมจะให้บอกอย่างไรอีกจะให้ทำอย่างไรอีกจึงจะรู้แจ้งเห็นใจว่าเกตรักผัวแค่ไหนเกตรักพี่รักก็ต้องเชื่อเก็บเงินนั่นไว้ก่อนพี่จะไปคนเดียวคนใจคดร่อนหลองตาแดงก่ำแล้วน้ำตาก็ไหลจะหาเรื่องทิ้งทิ้งแล้วเบื่อแล้วจะไปหาใหม่อย่างนั้นสิอย่างนี้แหละไม่ยอมตายอย่าว่าแต่เสียหัวเลยเสียอื่นยิ่งกว่าหัวยังเสียได้แต่จะไม่ยอมเสียผัวใจคดคนใจคดคนทรยศ เขาหัวเราะจนตัวโยนดึงหล่อนเข้ามากอดไว้แน่นจูบแก้มจูบอกจูบปากจูบคอ <laughs> ถ้าใจคดเรื่องอะไรจะย้อนกลับมาอีกแยกกับพวกนั้นแล้วเตลิดไปเลยไม่ดีกว่าเหรอถ้าเป็นคนใจคดใครชวนไปไหนก็ไปพอเผลอก็หลบหนีแล้วขโมยเงินทองไปไม่ดีกว่าเหรอเรื่องอะไรต้องมาบอกอย่างนี้เรื่องนี้อย่าพูดกันดีกว่าฟังนะพี่จะว่าให้ฟังเกตพี่จะจากเกตไปเหมือนอย่างผัวจากเมียไปวางลู่ทางทำกินระหว่างนี้หากมีภัยเกิดขึ้นพี่จะได้ไม่ต้องเป็นห่วงเกตอีกคนหนึ่งให้ยุ่งยากเกตรอฟังข่าวพี่ที่นี่พอพี่หาที่ทำมาหากินได้แล้วที่นี่หากมันขาดเหลือเล็กน้อยเกตก็เตรียมเงินเตรียมทองไปช่วยพี่เราจะได้อยู่กันอย่างมีความสุขไอ้ที่จะพรวดไปเสียเลยทีเดียวมันเป็นเรื่องให้เราเข้าตาร้ายอย่างเดียวซ้ำยังต้องเป็นห่วงประเดี๋ยวเกิดไปเจอนักเลงหรือตำรวจมือดีเข้ามันจะได้ประโยชน์อะไรผัวไปยืนหยัดสู้จนตัวตายไม่ดีหรอกเข้าใจดีแล้วนะปล่อยพี่ไปดีกว่าเรารักกันเห็นใจกันอย่างนี้เข้าใจกันอย่างนี้เราแยกจากกันไม่ได้หรอกพี่เองก็รักน้ำใจเกตจับใจนักหนาอย่าทิ้งเกตนะพี่อย่าทิ้งเกตจริงๆนะไปอย่าให้นานนะส่งข่าวถึงเกตนะพี่ไปไม่ไกลหรอกปากคลองปราณหรือไม่ก็เขากะโหลกอย่างไกลไม่เกินหัวหินแต่เราต้องมีที่ทำกินให้จงได้ผู้ใหญ่หวดปากคลองก็คุ้นกับพี่วังพงก็มีคนคุ้นกันรู้ไหมเกตคืนนี้จะมีอะไรเกิดขึ้น แล้วเขาก็เล่าให้เมียฟังจนสิ้นเชิงว่าพ่อตาเขามีแผนการอะไรบ้างในการที่จะกำจัดเขา ใกล้รุ่งพี่จะอยู่กับเกตฝากรักไว้ให้เกตได้แน่ใจว่าผัวไม่ได้ทิ้งยังไงเล่า หล่อนพลิกหน้านอนหงายอยู่บนตักเขาเมื่อเขาเปิดเสื้อชั้นในของหล่อนและปลดชายเสื้อด้านนอกเกษราก็ร้อง เพื่อคนข้างล่างมันแอบมองอายตายอะไรพี่อุ้ย แล้วเสียงไก่เจ้าเจ้ยเมื่อยามใกล้รุ่งก็ส่งออกมาความมืดยังคลองอยู่เป็นเด่นกว่าใครต่อมาก็เป็นลานกว้างบ้านอีกหลายหลังที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังกอไผ่มะม่วงไม้อื่นขนาดใหญ่อีกหลายชนิดเรียงรายกันต่อไปด้านหลังเป็นคอกควายและโรงเก็บของจิปาถะ ชายหลายคนเรียงรายกันเป็นระยะขนาบสองข้างทางที่ทอดมาจากเรือนเล็กของกำนันอุ่นคนเหล่านี้ได้หมอบซุ่มอยู่เป็นเวลานานแล้วจุดสนใจเป้าใหญ่ของเขาอยู่ที่เรือนหลังเล็กอันเป็นเรือนลูกเขยกำนันอุ่นซึ่งตัวแกเชื่อเหลือเกินว่าลูกเขยไม่ออกในตอนกลางคืนก็ต้องออกตอนเช้ามืดไม่มีอะไรจะทำให้คนคนนี้อยู่ในร่มไม้ชายคาบ้านของแกอีกต่อไปแกถือว่าเมื่อขุนโจรท้วมละเขี้ยวเล็บแล้วเจ้าเขยแปลกถิ่นไม่มีเงาหัวและแกก็จะไม่ยอมทนอีกต่อไปที่จะให้เจ้าหนุ่มที่ไม่มีอะไรติดตัวนอกจากแม่นปืนอย่างเดียวมาครองความเป็นผัวของลูกสาวแกอีกต่อไปได้กำนันอุ่นพิพากษาชีวิตของภูมิศรีหราชให้สิ้นสุดลงด้วยกระสุนปืนซึ่งมันแน่นอนเหลือเกินที่เขาจะรอดหลุดไปได้